มาต่อแล้วค่ะใครยังไม่ได้ดูตอนที่ หนึ่งถึงสาม ไปดูก่อนได้เลยนะคะพอเถอะพลอยเลิกด่าเพื่อนแล้วมาแนะนำตัวเถอะก็ได้ฉันชื่อพลอยอายุสิบห้านี่หน้าฉัน ก็สวยนี้เอาตามนั้นแล้วแต่จะคิดว่าแต่พวกเธอได้พลังอะไรฉันบินได้เราคุยกับพระเจ้าได้ฉันเสก Robux ได้เราอ่านใจได้นี่ออมสินลองอ่านใจเราหน่อยสิเราชอบฟังเพลงอะไร เธอชอบฟังไม่ได้มูสาวาปึ้งหรอใช่นี่เธอโคตรเจ๋งเลยแล้วไงฉันสิเจ๋งหมายความว่าไงถ้าพลังหายไป Robux เธอก็จะหายนะฉันก็อ่านใจได้นะฉันไปขอพระเจ้ามาถ้าเป็นงั้นจริงก็อ่านใจเราสิไปตลาดก่อนนะ วันนี้ตลาดปิดนี้คำถามคือพลอยไปหาพระเจ้าได้ไงนั่นสิมีแค่เกลที่คุยกับพระเจ้าได้ไม่ใช่หรอนี่พวกเธอเราไปก่อนนะ ฉันว่าเราต้องไปหา ขอตัดจบแบบละครไทยนะคะตอนที่ห้าวันพรุ่งนี้นะคะรอได้เลยขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ